กลับมาทำงาน
ใช่
เออลองลองเออ
หายไปนานก็ได้กลับมาทำงานแล้วตื่นเต้นมากค่ะ นี่น่าจะเป็นอีเวนต์แรกในรอบสองปี ที่แบบมาทำงานจริงๆ
เออ เป็นไงบ้างเพราะว่า
มันก็เลย alert นิดนึงวันนี้
เออ
ใช
วันนี้เล่ยดูแบบว่า
ตื่นเต้นมันตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้เจอพี่ๆสื่อเหมือนไม่ได้เจอกันนานอ่ะ มันเหมือนแบบนานแล้วนะที่เราไม่ได้สัมภาษณ์
เออ จริงๆพร้อมลุยไหมกับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นปกติอยู่แบบ new normal เออ
พอจริง ๆ พร้อมลุยมานานแล้ว แต่ล่าสุดมันก็ยอดมันขึ้นอีกก็แบบ อ่ะ ยังไงแม่
อ่า
ยังไงอยากทำงาน
เอาพูดง่ายๆว่าตอนนี้คือวงการบันเทิงอ่ะ มันกลับมาเดือดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันกลับมาเดือดรายวันอีกแล้ว
เราเออ เออ
สำสำหรับเรามีความเสียวมากน้อยแค่ไหนกังวลอะไร
ก็ อาจจะผ่านมาแล้วแต่
ระแวงอะไรไหม
โอ
เราก็เสี่ยวอี
อะไรอย่างเงี้ย
้
กไหมอะ
เราเราผ่านมาแล้วแต่เราเสียวอีก เพราะว่าตอนที่เราเป็นตอนนั้นก็คือแบบ เป็นตัวแบบว่า โอ จี มาก original ไปเลย แต่อันนี้ก็คือกลายพันธุ์ไม่ไหว ก็คือเป็นอะไรทำไมกลายพันธุ์เยอะจังก็มีความเสียว เพราะว่า แล้วตัวโอไมครอนมันชอบจับพวกเอวหวานอ่ะ เราก็แบบฉันไม่ใช่พวกเอวหวาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงแท้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้
เออ
เออ
ก็ดูจับทุกคนแล้ว ก็แบบก็กลัวก็กลัว
เออ
จะจะได้เห็นแพรวาในรูปแบบไหนบ้างครับปีนี้สำหรับเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย มีหลากหลายรูปแบบเลย เพราะว่าจริง ๆ ปีนี้มีโปรเจกต์ใหม่ด้วย จะเป็น เอาเป็นว่าเล่นใหญ่รัชดาลัย
เออมีร้องมีแสดงมีอะไรครบใช่ไหม
จะเป็น เป็นแนวแนวสายไหนแบบอะไรมั้งไหมลองหลุดมานิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวไปดูรูปในไอจีได้เพราะว่าจะลง
เออ
spoil นิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้ คนที่อยู่ในโปรเจกต์ก็ลงบ้างแล้ว
เอ อ ย้อนกลับไปที่โควิดช่วงก่อนวันนี้พี่บอยปกรณ์เขาติดเราในฐานะ วงไหนก็ไม่รู้แหละวงใกล้ๆอ่ะตื่นเต้นหรือว่าลุ้นหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เออ
ก็คือบาปบุญว่า ไม่ได้เจอพี่หน่องเลย
โอ้ย
เออ
แต่ก็บาปบุญอีกเช่นกันว่าวันนั้นวาเลนไทน์
เออ
ก็ยังไม่ได้เจอแฟนเลย
เออ
ดินดินเนอร์คือดินเนอร์ cancel
เอออันนี้ออกสื่อ
ทันทีเลย แต่ว่าเราก็อ๋อไม่ใช่แค่เราคนเดียวเพราะว่าในกลุ่มเพื่อนก็มีคนหนึ่งที่บอกว่าเออแฟนไปเจอคนเป็นโควิดมาก็
เออ
cancel เหมือนกันนะอ้าว
เออ
วาเลนไทน์แบบเงาเงาๆอยู่บ้าน
จริงๆมันมี plan ว่าจะเจอกันใช่ไหมแต่ว่ามันในเอ่อเออ
ใช ใช่เพราะวันนั้นหนูไปทำงานตอนแบบช่วงบ่ายอะไรเงี้ยแล้วกะว่าเออเจอกันตอนเย็น
เออ
แต่ก็คือเซอร์ไพรส์
มันมันไม่ได้เจอกันมานานหรือยังคะ
ใช่
เพราะว่าพี่บอยก็บอกอยู่ว่าหน่องหน่องก็แห้งอยู่เหมือนกันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใจแห้งหมายถึงว่าใจแห้ง
ใช่ว่าไม่ได้เจอกันเหมือนเจอล่าสุดคือโอ้เมื่อไหร่เนี่ย
ต้นปีเหรอ
ประมาณเดือนมกราอะไรเงี้ย ใช่ประมาณเดือนมกราแล้วแบบ มันก็เหมือนเราพอกลับมาจากเหมือนแบบไป ไปเหมือนไป ไปเที่ยวกันมาแล้วก็เหมือนทำงานชดใช้หนี้ที่เราไปพักผ่อนอะเนาะ
เออ
ก็ไม่ได้เจอพอเจอปุ๊บอ่ากักตัว
ก็มงลงเลย
จังจังหวะที่รับสายหรือว่าอ่านไลน์ตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ
เขาโทรมาเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์นี่ก็แบบนี่ก็แบบอ่าดอกไม้มาส่งแล้วแน่นอน
อ่า
ไม่ใช่บอกว่าผมต้องกักตัวนะเฮียบอยเป็นโควิดนี่ก็อ่าโอเคได้
เออเออ
งั้นก็ cancel ไปก่อน
เออเราเติมเราเรามีการเติมเติมความรู้สึกดีๆให้กันยังไงในวันนั้นอะไรเงี้ย
ในวันไหนนะคะ
ในวัน
ในวัน
ในวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์พอมันไม่ได้เจอเขาทดแทนให้ยังไงบ้างเออ
อ๋อ ก็เติมความหวานในการที่คุยกันว่า อ่า แล้วดอกไม้นี่ อ่า ยังไงดีนะ อ่า เราก็สั่งไว้ อ่า ส่งยังไงดี เอ๊ะ เอางี้ไหมหรือหนูไปรับดอกไม้ ให้ตัวเอง แบบไปรับเองแล้วรับรับเอง แล้วหนูเอาดอกไม้ที่หนูสั่งให้คุณไปส่ง เอ๊ะ หรือว่าเราจะมอไซค์ดี ให้แมสไปส่ง เอายังไงดี
สรุปได้ได้ไหมคะดอกไม้
ได้ ก็คือผัดกันส่งแมสสรุป
อ่า
อ๋อ เอ็ดดู
วุ่นวายนิดนึง
แล้วหลังจากนี้มีแผนยังไงพี่บอยหายแล้วเนาะพี่หน่องปลอดภัย
<laughs> ใช่ค่ะ
มีแผนจะไปแบบย้อนหลังยังไงลูก
จะได้เจอกัน
ต้องเจอเราจะไปเอาของขวัญวาเลนไทน์ย้อนหลัง
อ่า
นี่ยังไม่ได้เจอวันนี้ก็ยังไม่ได้เจอ
ก็ตั้งแต่เขากักตัวยังไม่ได้เจอกันเลย
เดี๋ยวก็แต่ว่าต้องไปเจอแน่ๆต้องมีแบบ moment แน่นอน
หาคิว
ใช่
เออ
มันต้องไปเจอหน่อยเนาะ
พูดง่ายๆว่าไปทวงนั่นแหละ
โอ้ไม่ก็แบบว่า ก็ไม่ทวงหรอกแต่ว่า เราเจอกันเถอะอยากได้ของขวัญ
เออ
เออแล้วช่วงกักช่วงที่พี่หน่องกักตัวเรามีโทรหาให้กำลังใจใครบ้างอะไร
ใช่เหรออ๋อช่วงที่เขากักตัวคือเราทำงานทุกวันเลยอะไรเงี้ย เราก็จะมีแบบ วันนี้ทำอะไร
เออ
ดูเรื่องนี้ไหมแต่เขาก็หาอะไรทำของเขาไปเรื่อยๆค่ะ
เออแนะนำ จะไม่เหงาเนาะแบบไม่ได้เจอกันไม่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
ก็ก็เหงานะก็อยากเจอแฟนอยู่ แต่ว่าเขาก็กักตัวเราก็แบบเราก็ไม่พร้อมเสี่ยงด้วยเนาะ
นี่นี่คือนานที่สุดประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง แบบนี้
อ๋อเกือบเกือบใช่เกือบเดือน
เออคือนานที่สุดแล้วไหมที่แบบ
เพราะว่าพอเขาออกจากกักตัวแล้ว
มาไม่ได้เจอ
เราก็ยังทำงานอีกมันเลยเหมือนแบบเวลามันไม่ตรงกันสักทีอะไรเงี้ย
ถือว่านานที่สุดแล้วไหมที่แบบตั้งแต่คบกันเป็นแฟน
เคลื่อนกันไปเคลื่อนกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่รู้นานที่สุดไหมแต่ว่า คือความรู้สึกเหมือนนานแต่ว่าเหมือนเราก็คุยกันทุกคืนอยู่แล้วเล่นเกมกันทุกคืนมันเลยเหมือนแบบไม่ได้แบบไม่ได้ห่างอะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่ขออนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมันมันมีข่าวออกไปหลายคนให้กำลังใจเยอะเหมือนกันรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างตรงนั้น
ที่หนูไปออกรายการอะไร
อ๋อใช่ขอบคุณสำหรับแบบกำลังใจทุกคนนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่ามัน มันผ่านมาแบบสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้แบบโอเคแล้ว
เออก็ถือว่าเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเด็กคนนึงแล้วได้ออกมาพูดแล้วก็ผ่านวิ
ได้ออกมา ได้ออกมาพูดได้ออกมาอธิบายอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ผ่านได้ผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาด้วยเออพร้อมกับครอบครัว
โอ้ มันก็เหมือนทำให้เราเราได้เติบโตขึ้นเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า เออ วันหนึ่งที่แบบเราเป็นคนเพื่อนเยอะ แล้วพอเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยทำให้เราเห็นว่าใครคือเพื่อนแท้
อืม
ใครคือเพื่อนไม่จริงแต่ไม่ใช่เพื่อนไม่จริงแบบ
เออ
Polycat อะ
เออ
คือเพื่อนไม่จริงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เออ มันก็ทำให้เราคัดคนในชีวิตได้เยอะ ขึ้น
แต่ว่ามันจะมีแบบมุมมองประมาณว่าอย่างเราอยู่ตรงเนี้ยบางทีเราต้องใช้ของนู่นนี่นั่นแล้วพอเรามีปัญหาตรงเนี้ยมันทำให้เราบางคนอาจจะใช้คำว่าจมไม่ลงอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแพรวารู้สึกว่าผ่านตรงนี้มาได้ยังไง
ใช้คำว่าอะไรนะคะ
จมไม่ลงอะไรอย่าง
จมไม่
เราไม่ลงคนมันเหมือนแบบก็วิจารณ์กันไปด้านแบบว่าตีตีความกัน
เงี้ยเออแต่เรา เออ ใช่
อ๋อ
ไปอะไรอย่างเงี้ย
เราผ่านเรื่องนี้มาได้
แพรวาแพรวามีความคิดอะไรอย่างเงี้ยไหมว่าทำไมฉันเคยมีฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่คือตอนแรกมันก็มีแหละคือตอนที่เราสมัยเราอยู่ขอนแก่นเราก็เป็นแบบไฮโซท่านหนึ่ง
เออ
<laughs> แต่วันหนึ่งที่อ้าวเป็นนี่
เออ
ก็จะเป็นแบบ ไฮโซสมถะท่านหนึ่ง
จ้ะ
เราก็ใช้แบบ ใช้เท่าที่แบบเรามีไม่ได้ใช้เกินตัวอะไรเงี้ยเมื่อก่อนโอเคเราอาจจะแบบอยากได้กระเป๋าเราก็ซื้อเพราะว่าเรามีแต่พอเราไม่มีเราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เลยเราก็ใช้เท่าที่เรามีมันก็แบบไม่ได้เดือดร้อนค่ะ
มันยากไหมในเด็กคนหนึ่งที่แบบที่ต้องเจอกับความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วผ่านมันมา
จัดการความรู้สึก ยังไงบ้าง
จัดการยังไงหรออดทน พยายามทำความเข้าใจเพราะว่า มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราเหมือนแบบจะนั่ง time machine กลับไปมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมัน เหมือนพยายามเรียนรู้และอยู่กับมันและพยายามหาทางออก
แต่ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยปลอดโปร่งฟ้าใสแล้ว
ใช่
ถือว่าเราโล่งเลยไหม
ใช่ก็คือตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วนะคะทุกคน <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนจะแบบ
เออ
เออ
อะไรมากมาย
ไม่ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วค่ะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำงานก็คือหาเงินเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเองแล้วก็ทับทางบ้าน
เออ
ภูมิใจไหมที่เราผ่านเรื่องนี้มาได้
ภูมิใจมากค่ะหนูรู้สึกว่า ชีวิตเราต้องขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ในวัยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนมองย้อนกลับไปก็โอ้ตอนนั้นเพื่อนเราเขาแบบ ไปเที่ยวเล่นแต่เราก็คือทำงานช่วยที่บ้านเพราะว่าเราเป็นเสาหลักคนเดียวแต่มันก็เป็นความโชคดีเหมือนกันที่เราทำงานตรงนี้เราเหมือนแบบ ก็ก็ถือว่าโชคดีที่เราอาหาเงินหาเงินได้อะไรเงี้ยค่ะ
ได้เร็วขึ้นอะไร
ใช่
อยากจะฝากบอกอะไรที่คนอาจจะยังอยู่ในภาวะที่แพรวาเคยอยู่มาเป็นกำลังใจให้เขายังไงบ้าง
บางคนอาจจะตกอยู่ในสถานะแบบเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็
อาจจะมองแพรวาเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเสียใจก็ร้องไห้ค่ะ
สู้มาได้ไม่รู้ว่าเผื่อ <laughs>
วันไหนที่เหนื่อยไม่ไหวก็ร้องไห้แล้วก็วันต่อมามันก็อ่ะเป็นวันวันใหม่แล้วแล้วก็ ไปทำงานหาเงิน ถ้าเรา ถ้าเราไม่หยุด เราก็ไม่มีทางลำบาก
เก่งมากขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่
ะ
ความเลิศค่ะ
ะ
เลิศมาก